สวัสดีครับ ดูโจทย์ เรื่องการแก้สมการ แบบนี้นะครับ ถ้าเราเห็นเครื่องหมายรากเนี่ย ปกติเราก็จะมักจะพยายามกำจัดเครื่องหมายรากออกไป วิธีการกำจัดเครื่องหมายรากก็คือ การยกกำลังเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นรากที่เท่าไหร่นะครับ อย่างข้อนี้เป็นรากที่สามเนี่ย เราก็ยกกำลังสามเข้าไปทั้งสองข้าง ได้เลย การยกกำลังสองกำลังยกกำลังทั้งสองข้างเนี่ยไม่ทำให้ค่าเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าสามารถทำให้กำจัดเครื่องหมายรากออกไปนะครับ เราก็ ทำเลยยกกำลังสามเข้าไปนะครับ จากเดิมที่มีรากที่สามของ x บวกห้า แบบนี้นะครับ เท่ากับสามเนี่ย เราก็ยกกำลังสามเข้าไป ยกกำลังสาม นี่ก็ยกกำลังสามนะครับ รากที่สามแล้วยกกำลังสามเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับตัวด้านใน ก็คือ x บวกห้า x บวกห้า มาจากสมบัติ เช่นถ้าผมเขียนรากที่สามเป็น เป็นเลขยกกำลังนะครับ ก็จะเป็น x บวกห้าเนี่ย ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม แล้วพอเราเรายกกำลังสามเข้าไปเนี่ย ก็จะได้เป็น x ก็จะได้เป็น x บวกห้าเนี่ย x บวกห้ายกกำลังสามส่วนสามใช่ไหมครับ เลขชี้กำลังเนี่ย ถ้ายกกำลังซ้อนก็เอามาคูณกันหนึ่งส่วนสามคูณสามก็เป็นสามส่วนสาม สามส่วนสามตัดกันก็จะเป็นหนึ่ง x บวกห้ายกกำลังหนึ่งก็คือ x บวกห้า แบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้สมบัติแบบนี้มาเพื่อกำจัดเครื่องหมายรากออกไปได้ เราก็จะได้ไส้ข้างในออกมา ได้เทอมที่อยู่ข้างในเครื่องหมายรากออกมา ไม่มีเครื่องหมายรากเกะกะแล้ว ฝั่งนี้ก็เท่ากับสามยกกำลังสามก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ เสร็จแล้วก็แก้สมการปกติ ก็ x เท่ากับยี่สิบเจ็ดลบห้านะครับ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ดลบห้าเท่ากับยี่สิบสอง โอเค ก็เสร็จแล้ว ได้ค่า x ออกมา ลองตรวจคำตอบดูหน่อยนะครับ เอายี่สิบสองเนี่ยไปแทนตรง x ดูซิว่าจริงหรือเปล่า ยี่สิบสองบวกห้า ใส่รากที่สาม ดูซิว่าได้เท่าไหร่ ยี่สิบสองบวกห้าก็ได้รากที่สามของยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด รากที่สามของยี่สิบเจ็ดก็คือสาม นะครับ เพราะฉะนั้นสามเท่ากับสามถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราหามาก็ถูกต้องนะครับ โอเค ก็ใช้หลักการแบบนี้นะครับ ถ้าเห็นเครื่องหมายรากก็ลองยกกำลังทั้งสองข้างดู เครื่องหมายรากจะได้หายไปนะครับ สวัสดีครับ